พวกเราก็
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาฝึกเป็นนักดาบให้เก่งที่สุดในโลกกันนะ
เย้ แค่เก่งในโลกกันเหรอเจ้ากบฉันไม่เอาด้วยหรอกเว้ยฉันจะเก่งที่สุดในจักรวาลไปเลย
โอ้โห
อ๋อยไม่มีทางหรอกฉลามนายแค่ปอกมะม่วงยังบาดมือเลย
ย ว้ายโอ้โหย
<laughs>
ก็แมปนี้นะผมจะเป็นแมปอย่างที่บอกนะเป็นนักดาบนะทุกคนและตอนนี้เราก็มีดาบคนละอันอยู่ที่มือนะนี่มาดูลองหยิบมาดูดี
โอ้ย
มองไกลๆนึกว่า
นี่
lightsaber
เป็นดาบสองแสงแบบนี้แล้วเราก็มีร้อยแรงม้าด้วย
<laughs> คืออะไรร้อยแรงมา
เออคืออะไรวะเลื่อนเลยวิธีเล่นไม่ยากเลยทุกคนครับเพียงแค่เราคลิกแบบนี้นะคะผมแบบนี้เติบเติบเติบเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี มานะครับแล้วก็จะได้เป็นไอ้ลูกไฟไฟด้วยนะ
เฮ้ย
ยา
เฮ้ยยา
แต่ประเด็นคือความสุดยอดของเกมนี้รู้ไหมคืออะไรเว้ย
คืออะไร
คืออะไรเจ้ากบ
auto ฟรี
เอ้
เฮ้
ย
ย
นี่กด auto ฟรีแบบนี้เลยไม่ต้องเติมแล้วก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มโอ้โหเกมดีว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ของดี
หลังจากที่เราได้ลูกไฟมาแล้วทุกคนครับแล้วก็เอาลูกไฟมาขายตรงนี้เลยนะนี่พอมันเต็มแล้วก็มาขายตรงนี้ และก็เอาเงินมาซื้อดาบตรงนี้นะคะผมนี่สามารถซื้อได้ไหม
อ้อ ว้าว
เฮ้ ย
จะมีดาบมีออร่ามีเป็นคลาสเซตนะทุกคนครับก็คือเหมือนเป็น rank นั่นแหละตรงนี้เอาล่ะแล้วทำอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มาซื้อดาบใหม่เรื่อยๆแบบนี้ซึ่งเกมนี้ก็มีโค้ดแจกให้เรานะครับผมแบบโค้ดเยอะเลยนะทุกคนสามารถไปดูได้ที่หน้าเกมเลยนะครับจะมีโค้ดแบบเยอะมากๆอย่าลืมใส่กันด้วย
บอกโค้ดมาเลย
นี่ใส่นี้ไปทุกคนโค้ดแรกส่วนโค้ดที่เหลือก็ไปดูในหน้าเกมเอานะครับ นี่ใส่ไป โค้ดนี้ก็จะเป็น boost นะนี่ไหมสอง เอ็กซ์ พี สอง coin สองอะไรพวกนี้
โอ้โหยาวนานถึงหนึ่งชั่วโมงเลยเจ้ากบ
ใช่ หลังจากที่เราใส่โค้ดนะคะตอนนี้เรามีเงินอยู่สามแสนเลยนะ
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ใส่โค้ดนะนี่
เออแค่นี้ก็รวยแล้วแม่
เอ
ช้อปปิ้งเลยดีกว่านี่
อช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เออช้อปปิ้งเลยทุกคนเราสามารถกดซื้อทั้งหมดตรงนี้ได้นะซื้อดาบตรงนี้ไปเลยโอ้โหไฟใช้ซื้อถึงขั้นนี้เลยว่ะเป็น demonic โอ้โห เท่มากแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อออร่านี้ด้วยซื้อทั้งหมดตรงนี้เลยทุกคนครับโอเคออร่าก็จะทำให้เราฟันได้มากขึ้นนะตอนนี้ฟันได้ถึง สอง เอ็ม เลยเว้ยโหเทพเลยมาถึง
<laughs> ฟัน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 
พยา เจ้ากบมีให้รับรางวัลประจำวันด้วยเว้ย
โอเคมารับเลยนะ นี่อันนี้รับแล้วใช่ไหม
ไม่ได้อะไรอ่ะ
โอ้โห ได้เพชรถึงแปดพันเลย
ว้าว
เอ้ย
นี่นี่เพชรมานี่พอได้เพชรใช่ไหมเราสามารถเอาเพชรมาสุ่มสัตว์ได้ นี่กดสุ่มไปเลยทุกคนดูซิว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ โอ้ได้เป็นไม่ธรรมดาว่ะมาถึง
ว้าว
เออ
เอาต่อดีไม่ธรรมดาอีกแล้วเอาสักประมาณสามฟองก่อนนี่ แล้วก็ลองมาใส่ดูนะครับกดใส่ทั้งหมดไปเลยตรงนี้อ๋อมันใส่ได้สูงสุดสี่ตัวเคสุ่มอีกตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็เอาเงินตรงนี้มาขายทุกคนครับเจ็บแล้วก็มาซื้อดาบใหม่ได้เลยนะซื้อทั้งหมดตรงนี้โอ้โหซื้อถึงขั้นนี้นะครับแล้วก็มาซื้อออร่าใหม่ด้วยโอ้ยมาถึงโคตรรวยอ่ะ
<laughs>
เอเลี่ยนไหนซื้อแรงใหม่ได้ยังวะ
นี่ไงฉันซื้อมาแล้วนี่เห็นไหมข้างบนหัวฉันมันมีสองขีดแล้วนี่
เอ้ยเออแจ๋วเดี๋ยวฉันซื้อด้วย
อ่าจะขอซื้อก่อนละกัน
โอ้มีเงินแบบเป็นร้อยเอ็ม
นี่แน่
แล้วว่ะ โอเคเราซื้อแรงใหม่แล้วเราก็ต้องเก็บทุกอย่างใหม่หมดนะทุกคนเอ้ยแต่ว่าเพชรไม่หายว่ะโชคดีอย่างหนึ่งแล้วเราลองเดินมาดูตรงนี้ทุกคนครับนี่คือเป็นรางวัลกลุ่มนะน่าจะต้องเข้ากลุ่มใช่ไหมโอเครางวัล วี ไอ พี อันนี้เราไม่เข้าอยู่แล้วอ้อ
<laughs>
พวกนายแล้วตรงนี้เขามีศัตรูให้เราได้ตีด้วย
โอ้โห
ฮะ
นี่แน่ตีตีตี
อ๋อตีศัตรูพวกนี้จะได้เพชรมา
นี่ตีเลยฉันคือจอมยุทธหนึ่งในใต้ร่า
โอ้ย
โอ้ย
นี่ตีไปแบบนี้
อ้าเจ้ากบฆ่าฉัน
มาสามารถ พี พี ได้
โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย
<laughs> ตายซะตายซะ
โอ้ยจะกอด โอ้ย
และแป๊บหนึ่งด้านมุมขวาทุกคนครับมีเขียนว่า quest เสร็จสิ้นกลับไปที่อัศวินผู้ยิ่งใหญ่เออและอัศวินอยู่ไหนวะนี่อ๋อนี่หรือเปล่านี่ยืนเท่ๆตรงนี้อ่ะลองพูดคุยดูทุกคนครับอ๋อก็จะเป็น
ไอ้นี่คนนี้ไหม
quest ฆ่าห้า bandit นะโอเคครับได้มาเป็นรางวัลพวกนี้เป็นเพชรโอเค เราจะมาซื้อดาบตรงนี้แล้วก็ซื้อเป็นออร่า quest สำเร็จแล้วทุกคนครับนี่โอเคเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ quest ต่อไปเมื่อกี้มีเขียนเอาชนะพื้นห้าบอสสองครั้งพื้นห้าบอสนี่คือใครวะ
เฮ้ยนั่นดิ
รางวัลแปดแสนเพชรเลยนะ
เฮ้ยเอ้ยเจ้ากบลองมาดูในถ้ำสิ
เอ้ ย
ไอเออในถ้ำยังไม่ได้มาดูเลยนี่ตรงนี้มีเป็นอะไรก็ไม่รู้มีเวลานับตรงนี้
เนี่ยเจ้ากบมันเขียนว่าหอคอยแห่งสวรรค์
อ้อหอคอยแห่งสวรรค์แต่แป๊บนึงตรงนี้คือเลเวลร้อยจะเข้าตรงนี้ได้เหรอเอาล่ะแต่ว่าเรามาดูนี่ก่อนหอคอยแห่งสวรรค์เข้ามาดูซิทุกคน
เป็นไงนี่
ว้าวเฮ้ยเราอยู่สวรรค์กันแล้ว
เออพวกเราตายกันแล้ว
ว้าย
แล้วก็มีตรงนี้ทุกคนครับเข้าสู่การเริ่มต้นแล้วก็มีขายให้เราสุ่มตรงนี้ด้วยดูซิว่าขายราคาเท่าไหร่โอ้โหหนึ่ง
ตรงนี้มีไข่ด้วย
เอ็ม หนึ่งแสน สิบ เอ็ม โอ้โหขายแพงมาก
โอ้ร้อยเอ็ม
เลิกดูเถอะเจ้ากบไม่มีตังค์สุ่มแน่นอน
แต่ว่าเราลองเข้ามาดูนี่ก่อนนะ
เฮ้ยเข้าได้ด้วย
เออ เอ้ยเราขายพลังงานเราได้ตรงนี้อ่ะ
ว่าเราขายตรงนี้ได้ด้วย
อะไรที่นี่มันคือทำอะไรอ่ะ
เอ้ยมันมีเวลานับถอยหลังเจ้ากบ
เออ
starting ชั้นหนึ่งอ๋อนี่ไงเหมือน quest ที่เขาเขาให้เราทำนี่ก็คือให้เราไปถึงชั้นห้าแล้วนี่อ้อ
โอ้โห
โอ้
เหมือนแบบ dungeon มา
เออจะมาใช่
ไอ้นี่ชกตีชกตีแนวชกตี
อ๋อโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ ยเจ็บเจ็บ
ไอ้
ตีไป
โอ้ย
นี่แน่
เติบเติบ
โจรอย่างเยอะ
เติบเติบ
โอ้ยยังไม่หมดอีกอ่ะดิ
นี่แน่นี่แน
จัดการให้หมดพวกนายจัดการให้หมดตรงนี้
่
นี่แน่นี่แน่
เหลือตรงไหนอีกบ้างโอ้โหนี่เต็มเลย
โอ้โห
ไอ้โดนไฟเป็นไรไหมนี่
เออนั่นดีลองดีฉลาม
เออฉลามลองหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เป็นอะไรเลยเว้ย
เอ้ยเราเคลียร์ชั้นนี้แล้ว
โอ้โหย
ง่ายได้จริงๆเลยเฮ้ยสมกับที่เป็นชั้น
เออง่ายมาก
เออง่ายจริง
ยอดจอมยุทธ
จบตีนี่นี่
นี่นี่
ตอนนี้เพชรฉันมีแสนหนึ่งแล้วเว้ย
เอ้ยว้าวนายสุ่มไข่ข้างนอกได้ดิ
ว้าว
นี่แน่ตายซะพวกโจร
เหลือสี่ตัวสามตัวเหลือตรงไหนนี่
อ่าน่าจะฝั่งซ้ายหรือเปล่า
เหลือตรงชั้นเว้ย
โอเคเรียบร้อยเคลียร์แล้วบอสอยู่ชั้นห้าแล้วป่ะพ่อ quest บอกว่าชั้นห้าบอส
เออชั้นห้ากันเหรอเนี่ยเฮ้ย
แต่เหมือนตีไม่ค่อยเข้าเลยนี่
ฉันเริ่มรู้สึกตีไม่ไหว
เออ
เออมาเริ่มโหดขึ้นนะทุกคนในพวกนี้
เจ็บเองอะ
ช่วยฉันด้วยพวกนายจะถูกลุมกระทืบ
ว้าย
เฮ้ย
นายต้องสู้เราจะต้องเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดแค่นี้เราจะมายอมแพ้ไม่ได้
เฮ้ย
แล้วนี่ฉันรอมาหานายเลยจะ
เฮ้ย
โอ้ยโหแฟนคลับเต็มเลย
โอ้ยเจ็บโอ้ย
<laughs> นี่นี่โอเคเหลือหนึ่งตัว
หมดยัง
เหลือฉลามแล้วป่ะตัวหนึ่ง
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนี่
ใช่
เออ
ฉันไม่ใช่ศัตรูพวกนาย
นี่
นี่ยืนทำอะไรแอบเออ่
นี่นี่นี
เคลียร์แล้วทุกคนชั้นนี้
เออ
โอ้ยฉลามแทงหน่อยฉลาม
เออไปสายแท้งหน่อยฉลามตัวอ้วนน่ะ
เออตัวอ้วนน่ะแทงเลย
เฮ้ยฉันตัวอ้วนแต่เนื้อนุ่มนะเว้ย
โอ้ย
ว้าย
ฟันใบเราจะต้องเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดแบบเก่งกว่ามีฮอกอะไรอย่างเงี้ยเลย
ว้าว
เฮ้ ย
เดี๋ยวพอเราตีนี้เราลองไปสุ่มไข่ข้างนอกกันดีกว่านะไข่แสนหนึ่ง
เออเราออกไปเลยดีกว่าก็ได้นะนี่
อย่าเพิ่งนี่เนี่ยจะถึงชั้นห้าแล้วอาจจะเป็นบอสก็ได้ชั้นห้า
เราจะตีบอสกันหน่อย
เออดีมาขนาดนี้แล้วอ๋อนี่ไง
เฮ้ยยังไงบอส
เฮ้ย
อุ้ยบอสคือใครอ่ะเขาคือใคร
นี่แน่ นี่แน่นี่
นี่แน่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 นี่
นี่แน่นี่แน่
นี่
แน่โอ้โหบอสเลื่อนรถเร็วมาก
นี่ นี่
ปัดฝุ่นปัดฝุ่น
นี่
ไอ้ตี
เออ
ตัวแทง
ตีตีตีสามลมหนึ่งไว้
เอ้ย
เฮ้ ย
นี่ไงแล้วมันก็เขียนหนึ่งทับสองแล้วต้องชนะสองรอบถึง quest จะสำเร็จไหนมาสุ่มไข่พวกนี้ดูซิตามสูตรคือแสนหนึ่งไงอ่ะสุ่มเลย
แสนหนึ่งก็ได้
สุ่มแสนหนึ่งสักหกรอบดีกว่า
โอ้ยได้มหากาบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าจะได้แลเอง
โอ้ย
จะได้หายาก
ว่าได้อีปีก
ว้าวมหากาพย์อีกแล้วว่ะจระเข้ โอ้ยฉันได้ตำนาน
เฮ้ย
สี่เปอร์เซ็นต์น่ะโอ้ยเอาว่าเอาลองมาใส่สัตว์ใหม่ทุกคนอุปกรณ์ที่ดีที่สุดไปเลยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนคลาสแล้วดีกว่านะเจอเจอเจอเป็นนิดเดียวก็จะได้คลาสใหม่แล้วโอ้ยมี billion แล้วนี่ว่า
ว้าว
โอ้โห
ซื้อคลาสใหม่อย่างรวดเร็ว เอาล่ะทุกคนเราจะมาซื้อ rank ใหม่กันเลยนะซื้อได้ง่ายมาก rank อ่ะก็คือเป็น rank โจรนะต่อไป นี่โอเคต่อไปก็เป็นโจรแบบโจรภาคสอง โอเคมาซื้อโจรภาคสองในเวลาอันสัน นี่แปด billion ทุกคนแล้วก็มาเก็บต่อไปนะครับ อ๋อทุกคนซื้อได้อีกแล้ว rank
<laughs>
<laughs>
มีเป็นทิเลียนแล้วแป๊บเดียวมาซื้อนี่เลยนะครับ Assassin หนึ่งนะครับผม เอาล่ะแรงใหม่อีกแล้ว นี่เค นี่มันเกมซื้อแรงมาเนี่ย
ว่าแต่ตอนนี้พวกนายคาร์ดอะไรงั้นเหรอ
Assassin สอง
เออใช่ฉันทำไอเรียนเลย Assassin สอง
อยากรู้จริงๆเลยคลาสสุดท้ายคืออะไร
เออไอ้ยอย่าอยากรู้เลยเดี๋ยวเล่นนาน
เออ
เรามีเวลาเล่นเกมไม่เยอะเท่าไหร่โอ้พวกนายดูดิเงินโคตรเยอะโอ้เก้าร้อยทีโอคิวดีมีเงินคิวดีแล้วไง
เออรวยมาก เอ้ย
โอ้โห
อ่ะลองซื้อดาบที่สูงสุดโอ้ยังมีถึงอ่ะ
ตอนนี้เงินทีก็เหมือนกับเศษเงินเลย
เอ้ยเอามา
เอาว่า
เราไปหาอะไรทำอย่างอื่นไหมอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
เช่
เออเราอยู่มาสักพักกันนี่
เออไปตีดันเถอะไปอ่าทุกคนเดี๋ยวจะลองเงินคิวดีซื้อนี่นะครับโอเคได้ดาบนี่มานะอเมทิสโอ้โหเออเล่นเพลินดีว่ะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเติมนะก็โหดได้
ใช่
แต่ถ้าเติมนี่คือพระเจ้า
เออเฮ้ยฉันว่าฟันดาบทีเดียวโลกขาดทั้งใบชัวร์
โอ้อะไรเนี่ยโอ้ฟันนิดเดียวก็ตายโอ้ไม่สนุกเลย
ๆอยากฆ่าบอสจังเลย
เออไปไป
เออไปฆ่าบอสกันดีกว่า
เออไปเถอะไปเถอะนี่นี่นี่ชั้นหนึ่ง
ย่า ศัตรู
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
ย
โอ้ยแยกย้ายเลยแยกย้ายเลยคนละทางคนละทาง
ยังไม่ทันเดินผ่านก็ตายกันซะแล้วเหรอเนี่ย
เออเนี่ยแล้วมันก็มี
เออ
perk ตรงนี้ด้วยทุกคนครับลืมให้ดู perk นี้ก็จะเป็นประมาณว่ามี วี ไอ พี มีพรีเมียมแล้วพวกนี้แล้วก็มีดิสคง Discord นะเออไอ้เคลียร์แล้วแหละ
แค่ไวเกิน
เออไม่จริงเอาล่ะแยกย้ายกันเหมือนเดิมซ้ายขวาขวาซ้ายไปเจ็บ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 
นี่มาเลย
โอ้ดูดิพวกศัตรูแบบบางคนยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองตายไง
เออ
เอาล่ะมาถึงบอสแล้ววันดีเจอกันอีกรอบนะบอส
สวัสดีบอสนี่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 
ตีตีตีต
นี่
ี
นี่แน่นี่แน
ลุมตีลุมตี่อ้าวค้าง
โจมตีโจมต
มาตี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 ต
ี
โอ้โหีสามต่อหนึ่งใครจะไปชนะมาหนึ่งนี่
เออนี่ไงตายไปแล้วเฟสเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เย้
เราลองไปต่อไหม
เราไปต่อก็ได้
เออไปต่อดูนะเราก็จะตีมันนี้ไปเรื่อยๆทุกคนบอสนี่ไงอยู่ชั้นอะไรชั้นสิบอ่ะ
น่าจะสิบนะ
มาเตรียมตัวดูอยากจะรู้บอสจะดูเท่แค่ไหนในด่านสิบนี้
ฉันไม่สนหรอกว่ามันเท่หรือเปล่าแต่ขอโหดๆละกัน
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยพ่อหนุ่มผมฟ้า
นี่
โอ้โหย
อ๋อย่าฉลาม
เช่
นี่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 อ้าวโอ้โหตายไวเกิน
โอ้ยอ่อนเหมือนตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ <laughs>
อะไรนี่
เอ้ยกระจอกจริงๆ
เรามาถึงชั้นสิบนะทุกคนแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามีกี่ชั้นมันอาจจะมีประมาณห้าแสนชั้น
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่
โอ้ทำเลใหม่โอเคลองฟันดู วาง
ลองเล่นดู
เออโอ้โหเริ่มเหนื่อยและการฟัน
นี่ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคนครับใครที่สนใจมาตีตรงนี้ก็มาตีได้เลยนะและดูให้ผมหน่อยว่ามันมีกี่ชั้นเอามาสุ่มไข่นี่ละกัน หนึ่ง เอ็ม ทุกคนครับดูซิว่าจะได้ไข่ดีไหม มหากาพย์เลยว่ะมาถึง
โอ้โห ไม่แปลกใจที่จะได้มาหากาบเจ้ากบ
เออเปอร์เซ็นต์อย่างเยอะ
เฮ้ย อันนี้มี mystical ด้วย
ว้าวโอ้ยมหากาพย์มันคือระดับกากกันนี่
กากสุดในไข่ใบนี้แล้วเว้ย
เออน่าจะตั้งชื่อเป็นมหากากมากกว่านะ
ไอ้ตำนาน
ว่าย เฮ
เฮ้ย้
ย
ตำนานกี่เปอร์เซ็นต์นะฉลาม
สองเปอร์เซ็นต์จะเกิบจะเลียน
ไอ้
เฮ้ย นายได้ mystical อ่ะ
ฉันก็ได้ตำนานแต่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ ฉันได้ polar bear
เอาล่ะลองมาใส่สัตว์ใหม่ดูที่ดีที่สุดนะทุกคนครับนี่ตามนี้เลย โอเค แต่ว่าเราก็ยังไม่เวลร้อยกันนะทุกคนเราก็ยังไม่สามารถไปอันต่อไปได้ว่ะมันใช้เวลาเล่นอยู่อะเนี่ยถึงจะไปเวลร้อยได้นี่เอาเป็นว่าทุกคนก็มาแทนผมเลยแล้วกันนะครับ
โอ้ยส่งเฟซดีกว่า
เจ็บสมบูรณ์เอาล่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วทุกคนครับเกมการเล่นก็ประมาณนี้เอ้ยแล้วด้านบนคืออะไรวะนะไม่ได้ไปดูเลยนะ
เออ มีอะไรอะนะตรงนั้นอ่ะ
อันนี้มีเป็นรางวัลผู้นำกระดานอ๋อเหมือนแบบใครที่สถิตินำอันดับใช่ไหมก็จะได้สัตว์อันนี้
โอ้โห
ว้าวโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ แดงๆตรงนี้โดดมาได้ไหม
เป็นไงบ้างเจ้ากบมีอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออได้เป็นของตกแต่งมั่งนี่เอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคนครับ
ไปแล้วนะทุกคน นี่ฟันคุณดูก่อนไป
บ๊ายบาย เฮ้ยนายจะฟันทำไมเล่า
เจ็บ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 